นัวอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่านัวอยู่แล้วนะคะ เผ็ดนะคะ กราบสวัสดี FC ทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ มื้อนี้นะคะ ลินมาจัดเมนูตามคำเรียกร้องนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะยำขนมจีนนะคะ มาค่ะ โคเรโคเร เมนูนี่แบบว่าเปรี้ยวปากนะคะ มื้อนี้แบบบ่กินข้าวเช้าเลยนะคะ บ่กินข้าวเช้าตั้งใจจะมากินยำขนมจีนโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือนะคะ แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์นะคะ นัวอยู่แล้วนะคะบอกเลยว่านัวอยู่แล้วนะคะ ผักมื้อนี้นะคะผักเลี่ยนมื้อนี้ มีผักกันจองอยู่ในสวนเรานะคะ ผักกันจองอยู่ในสวนนะคะ อยู่ในสวนเรา ข้างๆเล่นเองนะคะ บ่อผักกันจองอยู่นี่นะคะ แล้วก็ นะนี่บ่รู้ว่าผู้ใดเคยกินอันนี้บ่นะคะ ผักแพ้วเด้ออันนี้คือผักแพ้วนะคะ ผักแพ้วที่เขาใส่ก้อยกุ้งนั่น ลิ้นบ่รู้ว่า มีไผเคยกินคือลิ้นบ่ผักแพ้วนะคะ กินกับข้าวปุ้นกินกับขนมจีนนี่แซ่บเด้อถ้าไผบ่เคยลองลิ้นแนะนำให้ลองนะคะลิ้นเมื่อก่อนลิ้นก็บ่เคยกินแต่ว่าพ่อมาลองกินแล้วแซ่บ แซ่บ ลองมึงเด้อ กินกับขนมจีนขนมจีนน้ำยาก็ได้นะคะ แซ่บ กินกับต้นหอม ขออนุญาตคำใหญ่นะคะหิวข้าวดูลิ้นไม่ได้กินข้าวแต่บ่สั่งไง ม่วนใส่ม่วนใส่ แซ่บ สมอยากมีแห้ง มีแห้งอีหลี นะ เนี่ยบ่ได้กินยำขนมจีนมาโดนคักแล้วนะคะ แซ่บสะใจ แซ่บลิ้นนำเสนอมากๆเลยนะคะ ใครเห็นขนมน้ำยาขนมจีน กินยำข้าวปุ้น ถ้าใครบ่เคยลอง ลิ้นภูมิใจนำเสนอผักแพ้วเด้อผักแพ้วเด้อ แซ่บ แต่พูดถึงว่ากันแล้วแต่ผู้มักนะคะแต่ว่าลิ้นว่า ลิ้นอยากให้ลองลิ้นว่ามันแซ่บ เพราะว่าตั้งแต่กี้ลิ้นกับบ่เคยกินแล้วพอมาลองกิน ติดใจ แล้วก็โชคดีที่ว่าในสวนเฮาในสวนลิ้นมีผักแพ้วนะคะมีผักแพ้วบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปหาขอยาก แซ่บสะใจขนมจีนยำขนมจีนแซ่บ แซ่บสุดไป นี่แบบคิดๆหน่อยพร้อมนะ ปุ่มใส่ปุ่มใส่ไปเลยนะคะ ปุ่มใส่ไปเลย กินแบบ สะใจ นี่ คุยเอาแบบพริก ขนมจีนถามว่ากินเบิดบ่ในถาดกินบ่เบิดนะคะข้าวปุ้นโลนึงนั่นนี่ ข้าวปุ้นโลนึง ข้าวปุ้น1 กิโลกินคนเดียวหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แซ่บ ใส่ผักแพรว ผักทุกอย่างนะคะอยู่ในถาด ลิ้นเก็บเอาอยู่ในสวนเบิดเลยนะคะผักกระเฉดด้วยกัน เก็บเอามาแกมันมาปอกเอา หอมหน่อย หอมหน่อยอันนี้ก็ปลูกเอานะคะปลูกในสวน ขออภัยในความกินปุ่มนะ แซ่บนัว ใส่เนื้อปลาทู พริก ใส่ต้นหอมใส่ผักแพรว จัดจ้าน จัดจ้านในย่านนี้นะคะ นางแบบว่าจัดจ้านในย่านนี้ โอ้ยแซ่บ มีแห้งเผ็ดทั้งมีแห้งทั้งเผ็ดนะคะ มีความสะใจ พริก น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์นะคะสามารถปรุงรสได้เบิดใส่ยำ ใส่แกงอ่อม ใส่โน่นนั่นนี่เอาไปเฮ็ดได้ทุกอย่างยำก็ได้นะคะยำแซลมอนยำทะเลยำหยังใส่น้ำจงน้ำจิ้มได้เบิดซ้ำใส่แกงอ่อมใส่ลาบใส่ต้มใส่หยังได้เบิดนัวคือเก่านะคะ ไผ่บ้านล่องลิ้นแนะนำให้ซื้อไปล่องนะคะ เมื่อนี้ยังไงลิ้นเผ็ดนะคะจังไดกะเมนูนี่เป็นเมนูแบบสุดโปรดของเฮาๆเลยแหละไปลองเฮ็ดกันเบิ่งนะคะตามสูตรของลิ้นนะคะ รสชาติแบบใดปรุงแต่งกันเอานะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมน้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นัวต่อกันนะ นัวต่อไม่รอแล้วนะ เจ้า